สวัสดีครับ วันนี้ร้าน 428 IT นะครับ ก็จะมาทดสอบเลนส์และก็กล้อง Sony นะครับ เป็น Sony รุ่น A5100 นะครับ ตัวนี้สีเงินนะครับพร้อมเลนส์ kit นะครับ ตัวคู่นี้ราคาอยู่ 7,900 นะครับ อ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Sony 35 f 1.8 ตัวนี้ขายแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวจะส่งก็เลยจะมาทดสอบให้นะครับ ก็เดี๋ยวดูสภาพก่อนนะครับ ขออภัยเสียงดัง <laughs> ก็ตัวนี้มีฟิลเตอร์ให้นะครับ เดี๋ยวแกะฟิลเตอร์เพื่อดูสภาพก่อนนะ นี่นะครับ สภาพก็สวยๆนะครับ ไม่ได้มีรอยตกบิ่นแตกอะไรนะครับ นะครับ เมาส์ปกตินะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับ ชิ้นเลนส์ไม่มีฝ้ารานะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบกับ Sony A5001 นะครับ เวลาใส่ก็ใส่ให้ตรงจุดนะครับ แล้วหมุน นี่ครับ เลนส์ใช้งานได้ปกตินะครับ F stop นะครับ หมุนได้ปกตินะครับ เป็นในแบบให้หน่อย นี่นะครับ ละลายหลังสวยเลยนะครับที่ f 1.8 โอเคครับ นี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ